สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันใน อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิว พิณไฟฟ้าไม้พยุงชิงชัน สี่สายนะครับ เป็นทรงใบโพธิ์พญาอินทรีนะครับ ล่าสุด ตัวนี้เป็นงานสเปรย์นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เป็นไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม้ร้อยนะครับ ไม้ร้อยก็คือไม้ที่ไม่มีกระพี้นะครับ เป็นแก่นล้วนนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ สวยงามโดดเด่นเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นไม้ชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่ผมเก็บสะสมมาหนึ่งปีนะครับ ไม้ชิ้นเดียวนะครับ ไม้ชิ้นเดียวนะครับอ่าคือมีแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับท่านที่ สนใจชื่นชอบนะครับ รีบโทรเข้ามานะครับ สำหรับราคานะครับอยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับ ต้นจริงๆนะครับ เปรียบเทียบกับทั่วไปนะครับ อาจจะถูกกว่าหลายเท่านะครับ แต่ว่าคุณภาพนะครับไม่เป็นรองใครนะครับ ทุกสัดส่วนทุกมุมมองนะครับ งานของผมนะครับ ผม เฮ็ดให้อย่างละเอียดนะครับ อาจจะมีเสียงลมนะครับ ผมมารีวิวด้านนอกเพราะเพราะว่าอยากให้เห็นลายไม้แบบชัดเจนนะครับ แต่ว่าเรื่องเสียงเรื่อง action นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องเสียงนะครับ ผมรับประกันให้เลยนะครับ action ต่ำๆเล่นง่ายสบายมือนะครับ ต่ำกว่ากีตาร์นะครับ ผมปรับ action ให้อย่างดีนะครับ จุดเด่นนะครับจะเป็นการ คล้องสายสะพายนะครับ คล้องสายสะพายลักษณะ คล้ายๆกีตาร์นะครับ จะไม่เกะกะนะครับ จะมาคล้อง ตรงนี้นะครับน้ำหนักถ่วงพอดีนะครับ เห็นให้การเล่นแบบ เล่นเล่นง่ายนะครับเล่นคล่องแคล่วนะครับ ไม่เกะกะนะครับ สวยงามโดดเด่นนะครับ ตัวจริงนะครับ มันจะเข้มกว่าในในในคลิปนะครับ เพราะว่ามันมีแสงหลายนะครับ อาจจะเห็นใหม่บ่โดดเด่นปานใดนะครับ แต่ว่าตัวจริงนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับ คุณภาพเหนือราคานะครับ คุณภาพเกินราคาสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากได้ไปไวเล่นนะครับ งานเวทีนะครับ ถืออยู่บนเวทีนะครับ ดูดันเจิดจ้าเลยนะครับสำหรับรูปทรงนี้นะครับ เล่นง่าย นะครับ สวยงามดุดัน ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับสำหรับท่านที่อยากได้ พิณดีๆนะครับไว้สะสมนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นสอง humbucking นะครับ เป็นอ ของ Wilkinson แท้นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะ สกรีนโลโก้ใต้ บนแผ่นเหล็กนะครับ เป็นของแท้เกาหลีนะครับ Wilkinson ตัวนี้นะครับ อ่า เลือกได้นะครับ เลือกด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัวหน้าตัวหลังนะครับ อ่ามักโทนใดก็อ่ากดไปนะครับ selector กดไปนะครับ หรือว่าอ่าผสมกับอยู่อยู่แก๊กแก๊กตรงกลางนะครับ โอเคครับที่นี้นะครับผมจะให้ฟังเสียงเลยนะครับ จะให้ฟังเสียงแบบ คร่าวๆนะครับ แบบสั้นๆนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมจะสะพายเบิ่งนะครับเป็นบ่ครับ น้ำหนักถ่วงพอดีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยืนเล่นกันแล้วกันนะครับ ยืนรีวิวนะครับ จะได้เห็นว่าการเล่นนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักถ่วงพอดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบ เสียบสายแจ็คก่อนนะครับ โอเคครับ มาฟังเสียงกันเลยครับ มาฟัง ดอกจานประหารใจนะครับ ผมตั้งเป็นไล่หน่อยนะครับ ผ่านไปนะครับในรูปแบบภาคไฟฟ้านะครับ ตอบโจทย์การเล่นเป็นอย่างดีนะครับเล่นง่ายสบายมือนะครับ action ต่ำนะครับเล่นแบบสบายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งนะครับ ระดับความสูงต่ำของสายนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า นะครับ เล่นง่ายนะครับไม่เจ็บมือนะครับ action ต่ำนะครับ ต่ำกว่ากีตาร์นะครับ ผมจะสอด pick เข้าไปคือเก่านะครับ สอด pick เข้าไปจุดที่ห่างที่สุดนะครับ เห็นมือไกลๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ที่สำคัญนะครับไม่แป๊กไม่บอดนะครับ เฟสทุกเฟสนะครับจะไม่มีการขัดการตะไบนะครับ ไม่มีการขัด การตะไบนะครับ ทุกเฟสแนบสนิทกับแป้น fingerboard นะครับ สำหรับงานของผมนะครับผมเน้นให้ ทุกสัดส่วนนะครับ ได้ไปนะครับรับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เล่นกันไปยาวๆนะครับชั่วลูกชั่วหลานนะครับสำหรับท่านที่ อยากได้ไปสะสมนะครับ นะครับเล่น ไปยาวๆนะครับ สี่สายนะครับตอบโจทย์การเล่น อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ทุกสัดส่วนทุกมุมมองนะครับโดดเด่นนะครับสำหรับทรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ครับสวัสดีครับ